ค่ะเด็กๆมาเจอกันนะคะในหมวดภาษาค่ะ เราเรียนไปแล้วนะคะพยัญชนะภาษาอังกฤษทั้ง 26 ตัวนะคะ จาก A ถึง Z นะคะหรือ A ถึง Z นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนตัวสระกันนะคะ ว่าภาษาอังกฤษของเรามีพยัญชนะแล้วเราก็ต้องมีสระ ถ้าเราเรียนรู้พยัญชนะแล้วก็สระไปเราก็จะมาสร้างคำได้นะคะเด็กๆ มาดูกันเลยค่ะ ว่าสระของภาษาอังกฤษนี้มีกี่ตัว มาเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆดูสิคะตัวแรกของเราเลยคือตัวอะไรคะเด็กๆรู้จักเลยค่ะ A ค่ะ A นะคะ สระพยัญชนะภาษาอังกฤษตัวแรกก็คือตัว A นะคะ ตัวที่สองคือตัว E E นะคะ E ตัวที่สามของเราเขียนง่ายมากเลยเป็นเส้นตรงแล้วก็มีจุดคือตัวอะไรคะ I ต่อไปตัวที่สี่คือตัว O O และตัวสุดท้ายของเราคือตัว U A E I O U เห็นไหมคะเด็กๆ สระของภาษาอังกฤษมีกี่ตัวคะ ถูกแล้ว 5 ตัวนะคะเด็กๆ ตัวที่หนึ่งของเราคือตัวอะไรคะเด็กๆ A พูดค่ะ A A A ตัวที่สอง E E E ตัวที่สาม I I I ตัวที่สี่ O O O ตัวที่ห้าคือ U U U นะคะ เด็กๆในห้องของเราก็ได้เล่นเกมนะคะ ตัวอะไรคะสระภาษาอังกฤษนะคะ โดยเด็กๆก็ได้หลับตานะคะ แล้วก็พูดว่า A E I O U A E I O U A E I O U นะคะคุณครูก็จะทำไมคะไปแตะตัวเด็กคนละหนึ่งที ให้เด็กคนนี้จับตัว A ไว้ คนที่สองเอาตัว E คนที่สามเอาตัว I คนที่สี่เอาตัว O และคนที่ห้าด้วยตัว U เห็นไหมคะ เราก็สามารถเอาสระของเราทั้ง 5 ตัวมาเล่นเกมได้นะคะ เด็กๆลองไปเล่นเกมที่บ้านดูนะคะ เล่นกับคุณพ่อคุณแม่ได้ A E I O U A E I O U ค่ะ เด็กๆ วันนี้เราเรียนไปแล้วสระนะคะ พร้อมกับของเดิมคือพยัญชนะนะคะ แล้วเราจะมาสร้างคำกันนะคะ ในวันต่อไปค่ะเด็กๆ เจอกันนะคะ ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้สระนะคะ ของพยัญชนะของภาษาอังกฤษนะคะ ว่าเด็กๆได้เรียนรู้พยัญชนะแล้ว ถ้าเด็กๆได้เรียนรู้สระด้วย เด็กๆสามารถสร้างคำหรือผสมคำได้นะคะ สระในภาษาอังกฤษเราก็จะมีเห็นไหมคะ5ตัวนะคะ เราก็ทำเป็นตัวพิมพ์ให้เป็นสีฟ้านะคะ เพื่อให้สะดวกกับการที่จะผสมคำของเด็กจากตัวอักษรเคลื่อนที่นะคะ พยัญชนะเราก็ทำให้เป็นตัวสีชมพู แล้วสระก็เป็นตัวสีฟ้า เด็กจะได้มาผสมคำกันได้นะคะ เด็กๆมาลองผสมคำให้ได้นะคะ เด็กเอาจากคำง่ายก่อนนะคะ แล้วค่อยไปหาคำยากค่ะ เด็กๆจะได้เรียนสระแล้วนะคะ สระทางภาษาอังกฤษค่ะ